ดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิริเพชรกุลวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอมค่ะ วันนี้น้องข้าวหอมจะมาทำกิจกรรมฟองสบู่แสนสนุกค่ะ มาชมกันเลยนะคะ อุปกรณ์มีเท่านี้มีน้ำสะอาดค่ะ น้ำเปล่า แก้วหนึ่งใบค่ะ น้ำยาล้างจาน น้ำตาลทราย นี่เป็นหลอดนะคะ แต่เราจะไม่ใช้ดูดน้ำนะคะ เราจะมาทำทดลองเป่าแทนค่ะ
<laughs> เริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่1ทำอะไรคะลูก
เทน้ำเปล่าลงในแก้ว
ค่ะนิดหน่อยนะคะ
พอ
ค่ะพอแล้วค่ะลูกโอเค ขั้นตอนที่2ทำอะไรคะ
ใส่น้ำยาล้างจานหรือเปล่าคะแม่
ใช่ค่ะใส่ลงไป
นิดหน่อยใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ เทเลยค่ะลูก เทเลย
น้ำยาล้างจานเป็นสีเขียว
เหลืองๆนะคะ ตรงนี้พอแล้วค่ะลูก พอแล้วเราก็จะเห็นว่าน้ำผสมกับน้ำยาล้างจานกลายเป็นสีอะไรคะ จากน้ำเปล่าผสมกับน้ำยาล้างจานเป็นสีอะไรคะลูก
เหลือ
สีเหลือง ต่อไปใส่อะไรคะ
งน้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายนี่ใช้เท่าไหร่คะลูก ครึ่งเท่าไหร่
ครึ่งช้อนชา
ครึ่งช้อนชาเทลงไปเลยค่ะ
เทหมดเลยไหมคะ
ค่ะลูก ค่ะ เทเลยค่ะลูก เทเลย น้ำตาลทรายสีอะไรคะเนี่ย
สีขาว
ค่ะ ภาษาอังกฤษว่าไงคะ
ไว้
เอาไว้ แล้วต่อไปขั้นตอนต่อไปทำอะไรคะ ใช้หลอดทำอะไรคะลูก
หลอดเป่าค่ะ
ใช้หลอดคนก่อนค่ะลูก คนเลยค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ค่ะ อธิบายด้วยค่ะ หลังจากนั้นเราเอาคนเลยค่ะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ คนให้เข้ากัน หลังจากนั้นทดลองโดยการทำอะไรคะ
เป่า
ลองสิคะลูก ว้าว
<laughs>
ไหนไหนชูอีกรอบหนึ่งค่ะ ชูสูงสูง ชูหลอดสูงสูง เอาใหม่ค่ะ เอาใหม่ เป่าเลยค่ะ คนใหม่ลูกค่ะ คนใหม่ คนใหม่ ว้าว อีกรอบนึงค่ะ อีกรอบนึง ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ เพื่อนๆเล่นกับข้าวหอมด้วยนะคะ ว้าว สำหรับวันนี้บอกเพื่อนๆเลยลูก กับคุณครูด้วย
สำหรับวันนี้ข้าวหอมก็ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe ให้พี่ข้าวหอมด้วยนะคะ ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย